สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอวดครับกับเกมนี้เลยนะ มาอวดเฉยๆไม่ได้มาเล่นให้ดูหรืออะไรนะฮะ ไม่ได้มาแนะนำหรืออะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวเองก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะ ผมมาอวดแล้วกันครับวันนี้ อวดว่า ผมก็อ๋อเข้ามาได้ไงเนี่ย ตรงนี้แล้วกันอ่ะ ผมก็มีนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ช่างมันนะฮะ ไปโดนซะงั้น เช้าๆวันนี้ก็ไม่มีอะไร ผมไม่มีอะไรจริงๆนะฮะ เป็นเช้าหน้าหนาวอีกวันหนึ่งนะฮะ ที่ตื่นมาแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรจะได้ทำสักเท่าไหร่นักนะครับ ผมก็จะนี่แหละ กิจวัตรประจำวันของผมก็เก็บข้าวเก็บของเก็บโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีแร่ให้ทำก็จะทำแร่ไป ถ้าไม่มีก็ไม่ทำนะฮะ นี่เก็บก่อนนะ ขอเก็บก่อน อ่า อืม เห็ด เห็ดมาจากไหนเนี่ยลืมเก็บ คือที่เล่นไว้วันก่อนก็ อืม ไปขุดแร่มานะฮะ แล้วก็ลืมเก็บของดูเต็มกระเป๋าเลย ตอนนี้เก็บอะไรบ้างนี่ผมไปขุดเจอมาผมเก็บมานะฮะ ไม่อยากจะทิ้ง ส่วนหนึ่งก็ทิ้งมาแล้วล่ะ แต่ก็ อืม ถ้าเก็บไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ผมเก็บไว้ไหนวะ ไอ้ปีกค้างคาวเนี่ย อืม อยู่ตรงนี้ อ่า มีเห็ดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเห็ดเก็บก่อน เห็ดเนี่ยไว้ทำยานะครับ เก็บไว้เยอะๆไว้ทำยา ผมก็ยังไม่เคยทำหรอก ทำได้ทอดไข่ตัวนี้ ไข่ดาวนะครับ ไม่ใช่ทอดไข่ ไข่ดาวด้วย เก็บโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ อืม มีอะไรอีกไหม เอ้ย เห็ด เออ มีเห็ดม่วงอีกอันนึง โอเค หมดแล้ว มันดีอย่างหนึ่งคือหน้าหนาวนี่นะฮะ มันไม่มีอะไรทำนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็ไปขุดแร่กันนะครับ ขุดแร่บ้าง หาจีบสาวบ้าง หาอะไรบ้างประมาณนั้นเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรทำสักเท่าไหร่นักนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรทำนะ วันวันหนึ่งก็ขุดแร่ส่วนใหญ่นะฮะ ถ้า ถ้าเล่น ถ้าผมเล่นในช่วงนี้นะก็จะขุดแร่นะครับ อืม ลืมดูว่าไอ้นี่มันเข้ามิวเซียมยัง เข้าแล้วนะครับ อืม แล้วก็ โอเค ทำ นี่ หมักผลไม้นะครับ ทำไปแล้วแหละ เผื่อได้มีคนมากินมาใช้มั่งนะครับ อ่ะ ทีนี้ทำ ทำแร่ต่อ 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 อ่า ไม่มีอะไรทำก็ทำแร่ต่อนะครับ ทีนี้ไม่เอา เอานี่ เอานี่ แล้วก็ทองแดง โอเค อันอื่นก็ยังไม่ทำเยอะแล้ว ยังไม่ได้ใช้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ อัดเข้าไป อัดเข้าไป โอ้ เหลือเฟือ โอ้ ทองแดงไม่ได้ทำเลยอ่ะ ปึ๊บ ชึบ ไปดูไก่ต่อนะครับ กิจวัตรของผมมัน เอ้ย ไมโล ไมโล มานี่ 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 ไมโล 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 มันจะวิ่งไปไหนของมันวะ มานี่เด้ จุ๊บทีนี้ อืม ดื้อจริงๆเลย แล้วก็นี่คือวัวของผมนะครับ วัวผมชื่อว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวไปดูให้ว่ามันชื่ออะไร ผมชื่อธัญญานะครับ น้องวัวของเรา วัวตัวเมีย เก็บชีส แล้วก็รีดนมธัญญาหน่อย ธัญญามานี่สิจ๊ะ นี่รีดนมธัญญาหน่อยนะครับ แล้วก็ทำมายองเนส เก็บไว้ไป ไก่กุ๊กกุ๊กผมอยู่นี่นะ ไก่กุ๊กผมนี่ นี่คือบ้านไก่นะครับ โอ้ วันนี้ไข่ออกเยอะเลย แล้ว เอา สบายๆนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงเกยไป อันนี้ชื่อว่าชอปเปอร์นะครับ ไอตัวน้ำตาลชื่อว่านามินะฮะ ชื่อได้มาก็ตัวละครมันพีชนี่แหละมาใส่ไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ไปไหนดีอะ ไปดู สวนต้นไม้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีอะไร โอ้ได้ขี้ดินด้วย ได้ดินนะ ได้ดิน นี่คือผมพยายามปลูกให้มันแบบเป็นที่เป็นทางนะครับ แต่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้นไม้ไม่โต ก็เลยเป็นอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ อ่า นี่คือสวนของผมนะ ดูซิเห็ดหน้าหนาวเป็นไงบ้าง ยังไม่เกิดนะครับ กี่วันเกิดวะ <laughs> ข้อมูลก็ไม่มี อ่า ผมเพิ่งเล่นนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะ ไม่เล่นมานานแล้วไม่ ไม่มีข้อมูลด้วยนะฮะ ก็เล่นเล่นเล่นไปนั่นแหละนะครับ อืม คือเป็นเกมที่ อยากได้นะ อยากได้มานานแล้ว แต่ว่า ก็ไม่กล้าที่จะซื้อนะครับ เพราะว่า มันยังไงล่ะ เคยเสียตังค์กับการเล่นเกมมาเยอะแล้วนะฮะ ก็เลยยังไม่อยากจะเล่นสักเท่าไหร่นักนะครับ ทำให้ไม่กล้าซื้อ แต่สุดท้ายก็ ซื้อจนได้นะครับ ถึงจะช้าไปหน่อยแต่ก็ได้ซื้อนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ หา อะไรไปกินก่อน เดี๋ยวไป เล่นที่ถ้ำกัน อันนี้บวกห้าสิบ บวกห้าสิบ นี่บวกอะไรนี่สามอัน นี่บวกกินสิบห้า เอานี่ไปแล้วกันนะครับ กินแค่นี้พอ ไม่ได้อะไรมากมาย เราจะไปที่ เมืองแรกกัน หมู่บ้านไม่เข้าอ่ะ เข้าไหม เข้าก็ได้ครับ ไปเดินดูหมู่บ้านก่อนก็ได้ นี่เพิ่งห้าโมงเอง ไปขุดแร่ซะหน่อยนะ หมู่บ้านมีอะไรบ้างวันนี้ ทุกคนไปไหนกันหมด โอ้ มี quest ด้วยเว้ย ดูซิว่ามี quest น่าสนใจหรือเปล่า diamond เหรอ อู้ สองพันห้า อือหือ เพนนีอยู่ไหนอะ diamond เรามีไหมวะ สองพันห้าเลย รับไปก่อนนะครับ ดูซิว่า เพนนีใช่ปะ อยู่ไหนอะ คนรวยๆต้องอยู่ที่ บ้านหลังใหญ่ อยู่ไหนอะ หาไม่เจอ คนนี้เหรอ อยู่ไหนอะ อยู่ร้านค้าหรือเปล่า ปัญหาเกิดแล้วผม ว่าอยู่นี่แหละ ไม่ใช่วะ คนนี้คือเมียนะ คโคโรไล เพนนีอยู่บ้านไหน ไอ้แย่เลยเงี้ย ไม่มีข้อมูล ผมหาข้อมูลแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว เพนนีเธออยู่บ้าน บ้านรถนะครับ บ้านรถอยู่ไหน หลังนี้นะฮะ เอ่อ เทเลอร์นี้นะฮะ บ้านรถในบ้านรถหลังนี้นะฮะ เป็น ครอบครัวที่ค่อนข้างที่มีปัญหานะครับ เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้าครับ วันๆนี้ก็จะไปดื่มเหล้าที่บาร์ทุกวันเลยนะฮะ แล้วปล่อยให้เพนนีนี่อยู่บ้านคนเดียว อืม อยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ทำงานบ้านด้วยความท้อแท้ เขาเขียนว่าอย่างนั้นนะ เนื้อเรื่องมันนะนะ เราก็จะเอาเพชรให้เธอนะครับ แล้วเธอก็จะให้มา สองพันห้าร้อย ซึ่งเยอะมากนะครับ เยอะมาก ผมไม่มั่นใจแล้วว่าเธอคือคนจนหรือเปล่า นี่คือไดมอนด์นะครับ ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้แหละนะฮะ แบ่งก่อน เอาอันเดียว โอเค ได้แล้ว เราไปหาเธอกัน หวังว่าเธอคงอยู่บ้านเธอนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าตัวละครนี่จะอยู่บ้านหรือเปล่า ในบางครั้งก็ไม่ ไม่เห็นนะครับ เพนนี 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 เพชรมาแล้วจ้ะ สองพัน เอ่อ สองพันสอง สอง สองพันสองห้าสิบ นะฮะ ก็เยอะอยู่เนาะ นี่บ้านหลังนี้นะฮะ ดูซิว่าอยู่ไหม ไม่เห็นมีใครอยู่เลย ไหนว่าเธอต้องทำความสะอาดบ้านทั้งวันไง <laughs> ไม่เห็นมีใครอยู่เลย อืม ไม่มีใครอยู่แล้วก็ มีสองวิธีทางครับ ก็คือเดินหา หรือไม่ก็รอ คิดว่าผมรอวันนี้คงไม่ได้ไปไหนอะ แต่ถ้าไม่รอก็เควสก็เสียหมดแน่เลย ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมา ผมเอาของมาเก็บไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ไม่รู้ว่ากี่ชิ้นแล้ว ไม่เคยนับเลยนะฮะ หวังว่าจะมาเจอสาวๆที่นี่นะ น้องเพนนีที่นี่นะครับ แต่ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่เลยสักคนหนึ่ง อืม ไม่มีจริงๆ ห้างสรรพสินค้า สาวๆเขาชอบไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ากันไหม ผมคิดว่าก็น่าจะใช่นะ เราไม่รู้กิจวัตรประจำวันของตัวละครนะฮะ เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมเคยเล่น Harvest Moon นะ มันก็จะบอกข้อมูลให้แทบทุกอย่างนะครับ อืม ห้างสรรพสินค้าใหญ่มาก ราคาก็จะถูกกว่าร้าน เอ่อ ของชำร้านสะดวกซื้อตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ชอบซื้อตรงนั้นมากกว่า เพราะว่ามันเป็นธุรกิจของชุมชนนะครับ เพราะว่ามันดีกว่านะ ตอนแรกว่าจะมาดูเมืองตั้งแต่ห้าโมงนะฮะ นี่ก็ปาเข้าไปจะบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย ผมว่าผมไปรอที่บ้านดีกว่า เพราะว่าถ้าเดินหาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะ อาจจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้นะ อยู่ชายหาดหรืออะไรก็ได้เนาะ วันๆหนึ่งพวกเธอไปไหนกันนะ ผมไม่เข้าใจ สาวเพนีเนี่ยครับ เป็นคนที่เราสามารถที่จะแต่งงานได้นะครับ ผมคิดว่ามันดีนะ ถึงเธอจะไม่ได้รวยอะไร แต่เธอก็น่ารักอยู่นะครับ แล้วก็เป็นคนขยันนะ ดูจากสตอรี่ของเธอแล้วก็คือเป็นคนชอบที่จะทำงานบ้านนะฮะ ทำงานบ้านบ้าง ทำอะไรอย่างนี้นะ โดยที่แม่ของเธออาจจะเป็นคนขี้เหล้านะฮะ อาจจะมาผ่านเราก็ได้เนาะ เวลาที่มาอยู่กับเรา <laughs> มาผ่านยังไง ทำสวนไปก็เอาเงินไปซื้อเหล้ากินนะครับ โอ้โห วันนี้เจอหอยเยอะ หอยเยอะมาก เต็มหาด นี่จะห้าโมงละ ผมว่าผมเดินเล่นไปเล่นมาเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ได้ส่ง quest นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าบ้าน ไปรอที่บ้านเธอแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไม่ทันซะเปล่านะครับ อื้อหือ ยังมีของเยอะ ไม่ได้มาหานาน ส่วนใหญ่ก็ไปขุดแร่นะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ขุดแร่หาเงิน หาเงินก็ใช่ หาแร่มากกว่านะครับ เพราะว่าไม่เคยเอาแร่ไปขายเลย ได้อะไรมาก็ยัดเข้ากล่องหมด แล้วก็เอาไปแปรรูปเป็นแร่แท่งๆนะฮะ เก็บไว้เผื่อได้ใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีเงินเข้ากระเป๋าเลย เรื่องพวกผลผลิตทางการเกษตรทั้งหลายทั้งแหล่นี่ก็มีไม่ได้ทำเลยนะครับ ทำน้อยมาก จะหกโมงละ เข้าบ้านได้ไหมทีนี้ อยู่บ้านไหม เอ๊ะ ไปไหนวะ อืม ในเมืองนี้ก็เมืองเล็กกระจิ้วเดียวนะ มันก็ไม่ได้มีที่ไปอะไรมากมายนะครับ คุณนายนี่เห็นอยู่เรื่อยเลย นี่ใคร อันนี้มีแต่ผู้ใหญ่นะครับ เด็กไม่ค่อยมี ไม่พูดไม่จาอะไร ใส่ดิ้งใส่ดิ้ง ก็จะพากันมาดิ้ง ผมว่าผมไปรอที่บ้านอย่างที่พูดดีกว่า เพราะว่าคงหาไม่เจอ คนบ้าอะไรไม่กลับบ้านวะ ผมต้องดักรอตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเธอจะเดินเข้าห้องนอนแล้วก็นอนไปเลย ในบ้านหลังนี้เนี่ย ทำไมมันมีที่นอนแค่อันเดียว บ้านก็ค่อนข้างที่จะรกนะ มีหนังสือแล้วก็มีโซฟาให้นั่ง มันเหมือนร้านอาหารนะครับ เออ ร้านอาหารหรือเปล่าวะ มีทีวี มีโซฟาแบบเป็นชุดกินข้าวด้วยนะครับตรงนี้ ทุ่มหนึ่งละ ยังไม่มีใครมาเลย โอ้ย จะรอเธอจนกว่าจะมาแล้วกันนะฮะ หรือว่าข้อมูลที่ได้มามันจะผิด นี่มันสองทุ่มแล้วนะ ดูสิมีเวลากี่วัน สองวัน อืม มาแล้ว อะไรเนี่ย เออ ยิ้มเลยนะครับ อืม โอเค เรียบร้อย รับตังค์ สองพันสองร้อยห้าสิบกีนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าจะไปเหมืองแร่ซะหน่อย ก็ไม่ได้ไปนะครับ เหมืองแร่ผมก็เจาะไปถึง ชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรทำ มันก็ไม่ได้เจาะยากอะไรนะฮะ ก็แค่ อ่า เจาะวันละห้าชั้นพอนะครับ ไม่ได้เจาะเยอะอะไรมากมายนะครับ ไปดูกันสักหน่อยก็ได้ นี่เพิ่งสามทุ่มเอง เพราะว่า ในเกมนี้เราสามารถที่จะ นอนได้ห้ามเกินตีสองนะครับนี่ ผมได้ของอะไรดาบมั้งตรงนี้นะฮะ ได้ดาบนะฮะ อืม เอามามามา เอาสัก ห้าทุ่มเนาะ กลับเนาะ มาดูเฉยๆนะครับ จากพวกนี้ก็เราก็มาเก็บเวลได้นะ มาหาขุดแร่มาเก็บเวลมาอะไรมีเราว่างๆนะ แต่ว่าถ้าเราทำเกษตรนี่ วันพันหนึ่งคงไม่ทำอะไร เดี๋ยวฤดู ทำเกษตรมานะฮะ ก็คงต้อง ทำแล้ว นี่ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ ผมก็คงต้อง ขุดโน่นนี่นั่นอีกนะฮะ ตามเคย ตัวนี้โหดสุดละ ผมว่านะ เพราะว่ามัน มันเดินใส่เราเลย มันไม่กลัวนะครับ ผมเคยตายเพราะมันหลายรอบแล้ว เพราะว่าลืมดูเลือดนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็แข็งแกร่งสุดละ ไม่มีใครแข็งแกร่งเท่า ตัวนี้อีกแล้ว ห้าโมงละ เออ ห้าทุ่มละ แป๊บเดียวนะฮะ ถ้าเรามีรถรางเนี่ย เรากลับบ้านสัก ตีหนึ่งยี่สิบก็ยังทันนะฮะ เข้านอนทันอยู่ แต่ว่าผมกลับเลย แค่มาลงมาดูเฉยๆนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นอะไรเลยนะ คือมา มาให้ดูเฉยๆนะครับ มาอวดเฉยๆนะ อืม กลับบ้านก่อน แล้วก็ไปนอน ประมาณนี้นะฮะ ผมเพิ่งซื้อมาเว้ย แล้วก็มาให้ดูนะฮะ นี่คือความมุ่งหมายของการอัพวิดีโอวันนี้นะ อืม เข้าบ้านมัน เอามามามาเดี๋ยวของไปขายด้วยเลย ของพวกนี้บางอันเนี่ยผมต้องขายทิ้ง เพราะว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ไหนล่ะ นี่ อันนี้เข้าพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะ อันอื่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ค่อยมาเก็บตอนเช้า ตอนนี้ไปนอนก่อน พวกหอยพวกเราก็เก็บไว้นะ บางทีมันต้องใช้ในการสร้างสิ่งของโน่นนี่นั่นนะฮะ ก็เราต้องทำไว้นะครับ นอนแล้ว ก็เอาละสำหรับวิดีโอนี้ก็พอแต่เพียงแค่นี้แหละนะฮะ มาเล่นให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับทุกการรับชมนะครับ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะสำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ